โอ้ย เห็นภาพแล้วอดไม่ได้ที่จะต้องขอเมาส์มอยโมเมนต์น่ารักน่าหยิกนี้ให้ฟังกันแบบจัดเต็มเลยค่ะคุณ เพราะบรรยากาศในกองถ่ายซีรีส์สาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพ นี่มันช่างอบอวลไปด้วยความน่าเอ็นดูจริง ๆ เริ่มจากน้องลิซ่าอลิสา นางเอกสาวของเรา ที่วันนี้มาในลุคแม่หญิงไทยสวยสง่า ห่มสไบสีแดงลายทอง ขับผิวผ่องออร่าพุ่งกระจาย งดงามราวกับนางในวรรณคดีหลุดออกมาเดินเล่น แต่แทนที่จะยืนสวยๆ ให้คนตะลึง น้องดันไปยืนหลบมุมแอบอยู่หลังเสาซะอย่างนั้น ทำท่าทางลับๆ ล่อๆชะโงกหน้าออกมามองใครบางคนด้วยสายตาที่เป็นประกายวิบวับ แหม ปากก็บอกว่ามาแอบให้กำลังใจ แต่ดูจากทรงแล้วเหมือนมาแอบส่องหนุ่มมากกว่านะคะเนี่ย ท่าทางอยากรู้อยากเห็นแบบนี้ สมกับคอนเซปต์สาวไทยจอมป่วนจริง ๆ เชียว ยืนเกาะขอบเสาแน่นเชียวนะคะน้องลิซ่า กลัวพี่เขาเห็น หรือกลัวความหล่อกระแทกตากันแน่คะเนี่ย พอมองตามสายตาน้องไป ก็เจอต้นเหตุของอาการแอบมอง นั่นคือพระเอกหนุ่มจีน จินเสวียนอือ ที่กำลังสวมวิญญาณท่านแม่ทัพผู้เกรียงไกร อยู่ในชุดเกราะสีดำขลิบทองสุดเท่ ยืนนิ่งโพสท่าให้ทีมงานถ่ายภาพกันอย่างขมักเขม้นท่ามกลางทีมงานที่รุมล้อมจัดแสงจัดไฟ ท่านแม่ทัพก็เก๊กหน้านิ่งขรึมมาดเข้มบาดใจสุดๆ หารู้ไหมว่ามีสาวน้อยชุดไทย ยืนแอบส่งสายตาปิ๊งปิ๊งอยู่ตรงมุมตึกไม่ไกล ช่างเป็นภาพที่ตัดกันแต่น่ารักสุดๆ ฝั่งหนึ่งเข้มดุดัน อีกฝั่งหนึ่งสดใสน่ารักแสนซน เคมีข้ามภพข้ามชาติมันฟุ้งกระจายออกมาตั้งแต่เบื้องหลังเลยนะคะเนี่ย เห็นแบบนี้แล้วอยากจะตะโกนบอกท่านแม่ทัพดัง ๆ ว่า ท่านแม่ทัพคะ หันมาทางซ้ายหน่อย มีกำลังใจก้อนโตยืนรออยู่ตรงนี้เจ้าค่ะ เชื่อเลยว่าถ้าซีรีส์ออนแอร์เมื่อไหร่ เราคงได้เห็นฉากป่วนๆ ฮาๆ และโมเมนต์กุ๊กกิ๊กของคู่นี้ให้ได้ฟินจนหมอนขาดแน่นอน แค่เห็นภาพเบื้องหลังยังชวนยิ้มตามขนาดนี้ ของจริงต้องสนุกครบรสแน่ ๆ เลยค่ะ เตรียมตัวรอชมความป่วนของสาวไทย ที่จะไปละลายใจท่านแม่ทัพจีนกันได้เลยค่ะ บรรยากาศในกล่องคอมเมนต์นี่บอกเลยว่าหวานฉ่ำจนมดแทบจะไต่ขึ้นหน้าจอแล้วค่ะคุณผู้ชม เพราะเลื่อนสายตาลงมาดูก็เจอแต่มหกรรมสติกเกอร์หัวใจสีแดง และหน้ายิ้มตาหยีส่งหัวใจกันมารัวๆแบบถล่มทลาย เรียกว่าแฟนคลับพากันส่งความรักให้น้องลิซ่า และท่านแม่ทัพกันแบบไม่พักเลยทีเดียว นอกจากความรักที่ล้นหลามแล้ว ก็ยังมีทีมขำขันที่ส่งอีโมจิหัวเราะน้ำตาเล็ดกันเข้ามาเพียบ สงสัยจะเอ็นดูท่าทางลับๆ ล่อๆของนางเอกเรา ที่แอบอยู่หลังเสาแน่ๆ แถมยังมีบางคนที่ส่งสติกเกอร์ตกใจตาโต เหมือนจะตะลึงในความสวย หรือความเนียนของการแอบมองก็ไม่รู้นะคะ ส่วนที่ส่งหัวใจแตกสลายมาก็มีแวบๆ สงสัยจะอกหักที่เห็นเขาสวีทกัน หรืออาจจะมือลั่นเพราะความตื่นเต้นก็ได้ค่ะ แต่ที่เด็ดสุดต้องยกให้คอมเมนต์จากทางบ้านที่อินจัดจนอดรนทนไม่ไหว ต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวเชิงสอนลูกสาวด้วยความเอ็นดูว่า แอบมองทำไมลูก เป็นแม่หญิงอย่างเรา สวยระดับนี้ก็ต้องออกมานั่งมอง ยืนมองสวยๆให้เต็มตาไปเลยสิคะลูกสาว แหม เชียร์กันสุดใจให้เลิกแอบแล้วออกมาประกาศศักดาความสวยกันไปเลย นอกจากนี้ยังมีคนตาไวสังเกตเห็นสรีระที่น่าทะนุถนอมของนางเอก จนต้องทักด้วยความเอ็นดูว่านางเอกของฉันตัวเล็กตัวน้อยกันเลยทีเดียว ยิ่งตอกย้ำความตะมุตะมิเมื่อเทียบกับมาดเข้มๆของท่านแม่ทัพ รวมๆแล้วคอมเมนต์ส่วนใหญ่คือหลงเสน่ห์ความน่ารักของอลิสากันจนหาทางออกไม่เจอเลยค่ะ ทั้งเชียร์ทั้งแซวทั้งชม เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นและเรียกรอยยิ้มจากแฟนๆได้ดีจริง ๆ ค่ะ ถ้าข้ามกำแพงไปส่องคอมเมนต์จากฝั่งที่จีนที่ได้เห็นคลิปนี้ บอกเลยว่าอาการคลั่งรักไม่แพ้ฝั่งไทยเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะทันทีที่ชาวเน็ตจีนเห็นลุคสาวไทยห่มสไบสีแดงลายทองของน้องลิซ่า คอมเมนต์ส่วนใหญ่คือตื่นตาตื่นใจกับชุดไทยมากๆค่ะ พากันชมเปาะว่าชุดสวย อลังการ ดูหรูหราขับผิวสุดๆ เพราะคนจีนเขามีภาพจำและชื่นชอบความวิบวับของเครื่องประดับทองและผ้าไหมไทยอยู่แล้ว หลายคนถึงกับบอกว่านางเอกไทย ดูเหมือนเจ้าหญิงจากต่างแดนที่หลุดออกมาเดินเล่น ดูแพงและมีเสน่ห์แบบ exotic ที่หาไม่ได้ในสาวจีนทั่วไป ยิ่งมาเจอช็อตแอบมองหลังสาวเข้าไป จากที่ชมว่าสวยสง่า ก็กลายเป็นเอ็นดูในความเขินอาย หรือความน่ารักน่าหยิกแทน เพราะในสายตาคนจีน การกระทำแบบนี้มันดูซุกซน เป็นธรรมชาติ เหมือนกระต่ายน้อยที่กำลังแอบส่องราชสีห์เขามองว่านางเอกไทยมีจริตความสดใส มีชีวิตชีวา เล่นหูเล่นตาเก่ง ซึ่งตัดกับความนิ่งขรึมของท่านแม่ทัพแบบสุดขั้ว แล้วประเด็นที่พูดถึงกันเยอะมากคือ เคมีส่วนสูง และความต่างของบุคลิกค่ะ ชาวจีนเขาจะจิ้นกันหนักมากเวลาเห็นผู้ชายมาดขรึมตัวโตๆ กับผู้หญิงตัวเล็กๆ แสนซน เขาแซวกันว่าท่านแม่ทัพที่ว่าดุดุๆเจอความขี้เล่นของสาวไทยเข้าไปเดี๋ยวก็เสียอาการแน่นอน บางคนก็แซวท่านแม่ทัพจินเสวียนอุ่ยว่า อย่าเก๊กขรึมให้มาก เดี๋ยวหันมาเจอลูกสาวฉันแล้วจะไปไม่เป็น หรือไม่ก็บอกว่ารีบหันมาเร็วๆ น้องรออยู่ สรุปคือฝั่งจีนเขาโดนตกด้วยความสดใสและชุดไทยสวยๆ ของน้องลิซ่าเข้าไปเต็มเปาค่ะ แถมยังเชียร์ให้ท่านแม่ทัพรีบรู้ตัวไวๆว่า มีสาวงามแอบมองอยู่ งานนี้บอกเลยว่ากระแสตอบรับดีเกินคาด รอวันซีรีส์ออนแอร์แม่จีนคงตามมา support เพียบแน่นอนค่ะ ขยับปีกบินข้ามทะเลมาส่อง feedback จากเพื่อนบ้านชาวสิงคโปร์กันบ้างค่ะ บอกเลยว่าทางฝั่งนี้เขาก็ตาถึงและอินกับความอินเตอร์ของโปรเจกต์นี้ไม่แพ้กันเลยนะคะ ทันทีที่คลิปนี้ไปโผล่หน้าฟีด สิ่งแรกที่ชาวสิงคโปร์เขาหวีดกันหนักมากคือ ความเป๊ะปังของชุดไทยค่ะ เพราะคนสิงคโปร์เขาคุ้นเคยและชื่นชอบวัฒนธรรมไทยอยู่แล้ว พอเห็นน้องลิซ่าใส่สไบสีแดงลายทองยืนเด่นมาแต่ไกล เขาชมกันเกรียวกราวเลยว่า so elegant หรือสง่างามมาก ดูแพง ดูงานละเอียดแบบที่เขาชอบมาดูเวลามาเที่ยวเมืองไทย เขาบอกว่าลุคนี้มันดูขลัง และดูเป็น real Thai princess สุดๆ ยิ่งมายืนอยู่ในฉากสตูดิโอจีนที่ดูโมเดิร์นโมเดิร์นแบบนี้ ยิ่งทำให้น้องดูโดดเด่นออกมาจนละสายตาไม่ได้เลยค่ะ ส่วนปฏิกิริยาต่อช็อตแอบมองเธออยู่นะจ๊ะหลังเสานั้น ชาวสิงคโปร์เขาจะมาแนวเอ็นดูในความ cheeky หรือความทะเล้นน่ารักของน้องค่ะ เขาแซวกันขำๆสไตล์ซิงลิชประมาณว่า ว้า this girl very pattern นะ คือไม่ได้มาเล่น ๆ นะเนี่ย มีลูกล่อลูกชนเยอะจริง ๆ เขาขำที่น้องดูเหมือนเด็กซนที่กำลังวางแผนแกล้งผู้ใหญ่ ยิ่งพอเห็นภาพตัดสลับไปที่ท่านแม่ทัพจีนที่ยืนเก๊กหน้านิ่งเป็นหุ่นปั้น ชาวสิงคโปร์เขายิ่งชอบใจบอกว่า นี่มันสไตล์ละครที่เขาชอบชัดๆ แบบนางเอกสดใสร่าเริง กับพระเอกเย็นชา เขาบอกว่าท่าทางลับๆ ล่อๆ ของน้องลิซ่ามันดู cute and funny คือน่ารักด้วยตลกด้วย ไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนคนมาแอบดู แต่ดูเหมือน fangirl ที่กำลังกรี๊ดดารามากกว่าค่ะ หลายคนถึงกับบอกว่า cannot wait อยากดูแล้วว่าสาวไทยคนนี้จะไปป่วนหัวใจท่านแม่ทัพจีนยังไงบ้าง เพราะแค่เบื้องหลังยังดูมีstory ขนาดนี้ ของจริงต้องสนุกแน่ ๆ เลยค่ะ เรียกว่าทางสิงคโปร์เขาซื้อทั้งความสวยของชุด และซื้อทั้งความน่ารักของ character น้องไปเต็มเปาเลยค่ะ นมัสเตจ้า บินลัดฟ้าข้ามมหาสมุทรไปทางฝั่งแดนภารตะกันบ้างค่ะคุณพี่ งานนี้บอกเลยว่า feedback จากชาวเน็ตอินเดียคือคึกคักและเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยเชียว เพราะทันทีที่สายตาคมเข้มของชาวอินเดีย มาปะทะกับลุคชุดไทยสีแดงเพลิงปักดิ้นทองระยิบระยับของน้องลิซ่า สิ่งแรกที่เขาหวีดร้องออกมาคือความ rich และความ vibrant ของสีสันค่ะ เพราะวัฒนธรรมบ้านเขาอินกับสีแดงและสีทองที่เป็นมงคลอยู่แล้ว พอมาเห็นสไบเฉียงที่ดูประณีต เครื่องทองที่จัดเต็มแบบนี้ เขาถึงกับคอมเมนต์ชมว่า gorgeous กันรัวๆ บางคนเปรียบเลยว่าน้องลิซ่าดูสวยสง่าราวกับเจ้าสาว หรือนางในวรรณคดีที่หลุดออกมาจากภาพวาดเลยทีเดียว เขาประทับใจความละเอียดของผ้าไทยที่ดูสู้กล้องมากๆ ยิ่งตัดกับฉากหลังที่ดูclean clean ยิ่งทำให้น้องดูโดดเด่นเหมือนอัญมณีเม็ดงามเลยค่ะ และพอมาถึงช็อตเด็ดที่น้องแอบทำลับๆ ล่อๆ อยู่หลังเสานั้น ชาวอินเดียเขา get feeling นี้แบบสุดๆ พร้อมใจกันบอกว่า this is so filmy หรือมันช่างดูมีความเป็นหนังรักโรแมนติกแบบบอลลีวูดมากๆ เพราะฉากแอบมองพระเอกด้วยสายตาซุกซนปนเขินอายแบบนี้ มันเป็น signature ของนางเอกหนังรักที่พวกเขาคุ้นเคยเลยค่ะ เขาคอมเมนต์แซวกันอย่างสนุกสนานว่า ดูสายตาของเธอสิ มันมีความขี้เล่น naughty but cute แบบสุดๆ แถมยัง cheer up กันยกใหญ่ว่าเคมีของคู่นี้มันช่างลงตัว ระหว่างหนุ่มมาดเข้มที่ยืนนิ่งเป็นภูเขาน้ำแข็ง กับสาวน้อยช่างจ้อที่พร้อมจะมาละลายหัวใจ หลายคนถึงกับบอกว่าอยากเห็นฉากที่ทั้งคู่เจอกันจริง ๆ แล้วนะเนี่ย ว่าจะมีฉากวิ่งไล่จับกันรอบเสา หรือร้องเพลงจีบกันหรือเปล่า เพราะ mood มันให้มากจริง ๆ สรุปคือชาวอินเดียเขาปลื้มเปริ่มกับความสวยคมของชุดไทย และความน่ารักสดใสที่เป็นธรรมชาติของน้องลิซ่าแบบสุดๆ ยกป้ายไฟเชียร์กันข้ามประเทศเลยทีเดียวค่ะ